ยังไม่ขึ้นค่ะ
ขึ้นละขึ้นละ
มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์ไปที่หน้าเฟซส่วนตัวนะคะคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเช็คภาพและเสียงนะคะว่าชัดเจนหรือเปล่า
ได้ยินไม่ได้ยินก็พิมพ์เข้ามาได้ได้เลยนะคะ
ค่ะ โอเค แปดสิบแปดท่านนะคะสวัสดีแปดสิบแปดแปดสิบแปดท่านนะเดี๋ยวเรารอครบสองร้อยท่านแล้วกันนะคะ โอเค หนึ่งร้อยแล้วอีกนิดนึงนะคะตากล้อง หนึ่งร้อยสามสิบสองท่านนะคะ อ๋อ
ร้อยสี่สิบแปดท่านแล้วค่ะ
ห้าสิบห้าแล้วค่ะ
อืม
นี่เรากำลังนั่งนับเลขกันอยู่ใช่ไหมเอ่ย
<laughs>
อย่าลืมเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เดียกับน้องหลินด้วยนะคะวันนี้นะคะจะให้น้องหลินพูดเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อที่เดียนะคะจะได้เหนื่อยน้อยลง
อืมภาพชัดคนสวยครับขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับเดียค่ะ
หลินค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องหลิน
ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะพี่เดีย
ค่ะวันนี้เราพามาชมอะไรเอ่ย
เครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองของซิงเกอร์ค่ะวันนี้
ค่ะเข้าประมูล
ในรอบวันเสาร์บ่ายโมงนะคะลูกค้า
ค่ะวันเสาร์ที่สิบเจ็ดตุลานะเวลาพรุ่งนี้เลยที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะคุณหนุนสวัสดีค่ะคุณหนุนนครศรีนะคะเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เดียกับน้องหลินด้วยโอเคนะคะคุณลูกค้าในส่วนของรายละเอียดเข้าประมูลยังไงคะน้องหลินสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะประมูลหน้าร้านก็ใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินมัดจำ สองพัน บาทค่ะลูกค้า
ค่ะ
จะเออแล้วก็ <laughs> ประมูลออนไลน์นะคะ
ค่ะ
สมัครประมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะลูกค้าเข้าไปกรอกข้อมูลในระบบนะคะหลังจากนั้นจะได้ username แล้วก็ password ค่ะลูกค้าโอนมัดจำเข้ามานะคะถึงจะร่วมถึงจะร่วมประมูลได้ค่ะ
ค่ะอ่ะสำหรับซิงเกอร์นะคะคุณลูกค้านะมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่มีค่าดำเนินการด้วยค่ะน้องหลิน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนะบอกได้เลยว่าคุ้มสินค้ามีร่วมกว่าแปดสิบกว่ารายการเลยเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็คือสินสินค้าของซิงเกอร์นะคะเดี๋ยวขนกันมาแบบเป็นโกดังเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมน้องหลินสวัสดีค่ะคุณพลอยสวัสดีนะคะคิดถึงมากๆเลยมาเราจะเริ่มกันที่อันไหนก่อนดี
ใช่ค่ะ อยากชมตัวไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ
อ่ะ อ่ะคุณลูกค้าอาจจะยังไม่อาจจะยังไม่ยังไม่รู้เพราะว่าปกติเนี่ยเราก็จะพาชมแต่รถยนต์รถจักรยานยนต์ใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยมาแปลกเพราะเราจะพามาชมเครื่องใช้ไฟฟ้าขนมาประมูลถึงสหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายเลยทีเดียวเชียวมาตอบมาเริ่มกันที่อันแรกดีกว่านะคะอันนี้นะคะซิงเกอร์ตู้แช่เครื่องดื่มค่ะน้องหลินเป็นยังไงคะไอตัวเนี้ย
อืม
ค่ะ present เลยน้องหลิน present ค่ะ ค่ะอ๋อมี test ด้วยใช่ไหมอ่าอันนี้เราพามาดูแบบคร่าวๆก่อนน้องหลินพูดเลย
ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ค่ะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มแบบหนึ่งประตูนะจุได้ สิบจุดแปด
สิบจุดแปด
ลิตรนะเปิดอยู่ หกพันเก้าอ๋อ
คิวคิว
คิว คิว อ๋อเขาเรียกเป็นคิวนะโอเค มา
มีสองประตูด้วย
มีสองประตูอ่ะน้องหลิน present ค่ะ
ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราไป test
ตอนนี้เป็นสตูดิโอใช่ไหมคะ
จายสตูดิโอ
อ๋อ
ชุดสเตอริโอ
เป็นสตูดิโอลำโพงนะคะ ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย
อ่าลำโพงปาร์ตี้นะคะใกล้ปีใหม่อย่างนี้นะคะอย่าให้เสียงดังน้อยหน้าข้างๆบ้านเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า
กว่าบาทค่ะ เราจะมีตัวเทสให้ชมด้วยค่ะลูกค้า
ใช่และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีทีวีนะสี่สิบสามนิ้วใช่ไหมเอ่ยนะสามสิบนิ้วมีพัดลมนะคะแล้วก็มีตู้อบเตาอบอ่ามี
ก็ ตู้เย็น อ่า
เครื่องเครื่องซักผ้าด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีคนซักผ้าให้ที่บ้านนะคะบอกได้เลยนะคะว่าเรามีเครื่องซักผ้านะคะคุณลูกค้าจะไม่ต้องซักมืออีกต่อไป
เก้ากับสิบห้ากิโล
อ่าเก้ากับสิบห้ากิโลนะจุได้เก้าถึงสิบห้ากิโลทีเดียวเดี๋ยวเราไป test ข้างหน้าเลยดีกว่าไหมโอเคนะคะตามมาเลยครับ ลูกค้านะคะเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เดียกับน้องหลินด้วยนะคะให้น้องหลินพูดเยอะๆมากกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็นอกจากประมูลพรุ่งนี้ที่ประมูลซิงเกอร์นะคะที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายแล้วยังจะมีประมูลอะไรคะน้องหลิน
รถอีโคคาร์ค่ะพี่เดียมีประมูลทั้งหมด
อ่า
หกสิบ กว่าคัน
อุ้ยหกสิบกว่าคันแล้วพิเศษที่สุดนะคะรถอีโคคาร์สามารถผ่อนกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้นะคะเริ่มต้นแค่เดือนละ
สามพัน บาทค่ะพี่เดีย
เออสามพันบาทเองนะคะคือฐานเงินเดือนน้อยก็สามารถผ่อนได้เลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ไม่อยากผ่อนหนักนะแนะนำเลยพรุ่งนี้นะคะที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายประมูลลานสามนะคะผมมา
ใช่
มาเลย
อ่ะดูพัดลมพัดลมตัวใหม่
มาที่พัดลมนะคะรายการพัดลมสไลด์สิบหกนิ้วนะคะราคาเปิดอยู่ที่
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่เดียค่ะ
อ่า เปิดนะคะเรามี test ให้ด้วยว่า
อ๋อเย็นๆกันเลย
เย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียวนะคะดูสิคะคุณลูกค้านะคะช่วงนี้นะคะตากผ้าแล้วผ้าไม่แห้งนะคะเอามาอังที่หน้าพัดลมได้นะคะรับรองว่าแห้งเพราะว่าลมเขามาแบบจัดเต็มมามาที่อันต่อไปเลยน้องหลิน
อ่าเป็นสตูดิโอนะคะลำโพง
สตูดิ
ขอโทษค่ะเป็น เป็นลำโพงปาร์ตี้นะคะ
จ้าผ้าสิ
ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย กว่าบาทค่ะเอาพี่เดียเต้นให้ฟังเต้นสักเพลงสิคะ
เต้นไม่ได้นะคะโยกได้เบาๆโยกได้แค่หัวแล้ว โอเคเปิดอยู่หกพันเก้า มีสองตัวนะ ใช่ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบสองร้อยวัตต์ นะคะเนี่ยเป็นแบบจะขนาดเล็กลงมาหน่อยนะ เปิดอยู่ที่
แยก
ห้าพันห้าร้อย บาทนะ เป็นแบบแยกชิ้นใช่ไหมก็สำหรับเอาไปพก
มีบลูทูธมี
ไป อ่ามีบลูทูธด้วยนะคะ นี่มีช่องเสียบอะไรต่างๆ นานาด้วยช่องเสียบ ยู เอส บี นะอ่ะมาต่อกันที่ทีวีเลยค่ะน้องหลิน
ค่ะทีวีดิจิตอล
นู่นค่ะ
ดิจิตอลทีวีนะคะ
มองกล้อง
สามสิบสอง นิ้วค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามพัน บาทค่ะพี่เดีย
ค่ะ มองกล้องค่ะ
แล้วก็
ยังไงคะ
แล้วก็
สี่สิบสาม
แล้วก็จะมีอีกรุ่นนะคะ เป็นดิจิตอลดิจิตอลทีวี สี่สิบสาม นิ้ว ราคาเปิดอยู่ที่ สี่พันบาทค่ะ
โอ้ยสี่พัน บาทนะคะ ที่ที่อื่นไม่ได้แน่นอนนะคะ ราคานี้ สี่พัน บาทนะคะ สี่สิบสาม นิ้วนะคะบ้าไปแล้วคุณลูกค้า เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เดียกับน้องหลินด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณณรงค์ศักดิ์สวัสดีนะคะ คุณณรงค์ศักดิ์นะคะ สนใจมาประมูลเครื่องใช้ไฟฟ้ากับเราไหมคะ พรุ่งนี้กี่โมงคะน้องหลิน
เวลา สิบสามนาฬิกานะคะ ที่ลานห้าค่ะลูกค้า
ที่ไหนคะ
ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะ
ค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่อันนี้เลยนะคะ
ตู้อบลมร้อนอ่าหม้ออบลมร้อน เราจะพูดผิดทุกการก็ไม่ได้นะคะลูกค้า ราคาเปิดประมูลอยู่ที่
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะน้องหลิน
ตัวนี้ย่างไก่ได้ทั้งตัว
อ๋อ
ดึงออกเลยอ่ะ
เออเอาไปย่างไก่ได้ทั้งตัวนะคะเหมาะอ่ะจริงๆเอาไปอบแบบเบเกอรี่อะไรนี้ก็น่าจะได้นะ
เปิดอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันอบได้ ปิ้งอบย่างได้
ตัวนี้
ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองราคาเปิดคุณลูกค้านะ เป็นแก้วนะคะ เรียกได้ว่าอันนี้มันก็จะนำความร้อนได้ดีนะ ในวัสดุแบบนี้นะคะ
สำหรับลูกค้าที่ประมูลได้เราจะมีเจ้าหน้าที่ซิงเกอร์มา test สินค้า
อ่าสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ประมูลสินค้ากับทางซิงเกอร์ได้นะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มา test สินค้าให้เลยนะคะ ว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่นะคะ จะไม่มีการเสียเด็ดขาดนะคะ รับประกันอะไรหนึ่งเดือนค่าแรงสามเดือนค่ะ คุณลูกค้าแค่อยากชมชิ้นไหนนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยทีวีเปิด Netflix ได้ไหมครับ
เป็นดิจิตอลเดียวไม่มีเน็ต
ใช่เป็นดิจิตอลอย่างเดียวนะคะ ไม่มี Netflix นะคะ คุณลูกค้าเปิด Netflix ดูในมือถือเราก็ได้นะคะ
และยิงขึ้น
ไปซื้อของ
ไปซื้อ ไปซื้อกล่องเอาอ่ะน้องหลินคุณขันติบอกว่าน้องหลินสู้ๆแย่งน้องเดียพูดให้ได้อ่ะพี่เดียจะไม่พูดละน้องหลินพูดค่ะ
ถ้าหนูให้หนูพูดคงจะเงียบเลยอะ
อ่ะน้องหลินอ่ะเครื่องซักผ้า
อ่า เครื่องซักผ้าฝาบนนะคะ เก้าจุดห้า กิโลใช่ไหม
อือฮึ
ราคาเปิดประมูลอยู่ที่
ค่ะ
สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้า
สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ อ่ะแย่งพูดน้องหลินพูดค่ะพี่เดียจะไม่แย่งพูดนะคะน้องหลิน present คันนี้ไอตัวเนี้ยมันดียังไงมันดี
คัน มันไม่ใช่คันแล้วไหมล่ะ
มันดียังไงคะ
เป็น auto
อ่ะมันดียังไงคะ
นี่ auto ซักแห้งได้เลยปัดหมาด
ฮะ
ปัดหมาด
อ่ะ มาค่ะน้องหลินพูดสิคะ present อ่ะเราจะไม่แกล้งน้องหลินนะคะน้องหลินต้องฝึกไว้นะลูกนะ
ไหม
อ่าจะบอกให้ว่าจุได้ถึง เก้าจุดห้า กิโลเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ซักผ้าอาทิตย์ละครั้งเหมือนเดียนะคะบอกเลยได้เลยว่าเหมาะแล้วก็เหมาะกับหน้าฝนด้วยเพราะว่าหน้าฝนอย่างนี้นะคะจะเอาเวลาที่ไหนนะคะไปตากผ้านะคะเราไม่มีเวลานะคะยิ่งทำงานหยุดอาทิตย์ละวันนะคะบอกได้เลยนะคะว่า <laughs> ไม่ ไม่มีเวลา
เป็นตู้เย็นสองประตูนะคะ ขนาด หกจุดแปดจุดหก คิวค่ะ ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะลูกค้า
คะมันดียังไงคะ
จะเป็นแยก อ่าจะเป็นแยกสองตัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัว
อ่า
ตัวช่องฟรีซแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบอ่าจะใส่น้ำใส่เบียร์หรือว่าลูกค้าสะดวกใส่อะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
ใช่ อ่า น้องหลินนะคะน่าจะคล่องนะคะในสายนี้นะคะ โอเค
ชอบเลยล่ะค่ะ
จริงๆเนี่ยอันนี้มันดีตรงที่ไงมันเป็นตู้เย็น no frost ก็คือมันจะละลายน้ำแข็งได้ใช่ไหมน้ำแข็งมันจะไม่เป็นก้อนอัตโนมัติถูกต้อง
อัตโนมัติไม่
ทีวีเปิดอ่าคุณลูกค้าไม่มีอยากไม่มีใครอยากจะชม สินค้าตัวอื่นเพิ่มเหรอคะแต่ว่าต้องย้ำก่อนน้องหลินว่าพรุ่งนี้มีประมูลอะไรบ้าง
พรุ่งนี้นะคะก็จะมีรถจักรยานยนต์ รถยนต์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะลูกค้า
แล้วก็
รถอีโคคาร์ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะประมูล
จ้า ใช่
หกสิบ กว่าคันค่ะลูกค้า
ค่ะแล้วก็สามารถผ่อนกับ
กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทค่ะ เริ่มผ่อนได้แค่เดือนละ
ค่ะ เริ่มต้นเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะ
เริ่มต้นแค่เดือนละสามพันค่ะ
อ่าสามพันบาท
ใช่ค่ะ
กับคุณเสียตัวของ
อ่ากับกรุงศรีออโต้พร้อมจัดคุณลูกค้านะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกัน
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะให้ทรายนะคะพาไปชมแบบจุใจได้เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าฝนตกนะคะฝนที่ตกทางโน้นนะคะหนาวถึงคนทางนี้
รับประกันกี่ปีครับ
หมายถึงสินค้าตัวนี้ใช่ไหมเออ
ซิงเกอร์ค่ะ
รับประกันอะไรหนึ่งเดือนค่ะค่าแรงสามเดือนนะคะคุณลูกค้านะ
ราคาประมูลเพิ่มทีละกี่บาท
ตัวนี้เป็นตัวใหม่
บิดละเท่าไหร่
อ่า ถ้าไม่เกินหมื่นสองสองสองร้อยบาท
อ่าถ้าไม่เกินราคาเปิดไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทขึ้นค้าละสองร้อยบาทนะคะคุณลูกค้านะ
วางมัดจำสองพันบาท
วางมัดจำสองพันบาทแล้วก็ยังไงคะน้องหลิน มีแวดไหม
มีแบบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่าดำเนินการ
มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีค่าดำเนินการนะคะลูกค้า
จ่ายแล้วค่ะ
อันนี้ตัวใหม่นี่ตัวใหม่
อ่ามันจะมีใช่ลูกค้าเนี้ยตัวใหม่จะมีตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม พัดลมสเตอริโอนะคะ
ตัวแล้วก็นอก
ใช่แล้วก็หม้อนะคะที่จะเป็นตัวใหม่ค่ะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาชม สินค้าได้ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะเขาประมูลบ่ายโมงใช่ไหมคะน้องหลิน
ใช่ค่ะพี่เดีย
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถเข้ามาชมได้ตั้งแต่เช้าเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ไม่มีคนซักผ้าให้ไม่มีคนทำกับข้าวให้นะคะคุณลูกค้านะคะไม่ต้องน้อยใจเลยนะคะเพราะเดียก็ไม่มีคนทำให้นะคะต้องซักเองนะคะน่าสงสารตัวเองจังเลย
ขิงตัวเอง ขิงลูกโป่งตัวเองเอาง่ายๆ
ขายของหน่อยค่ะ <laughs> ต้องขอขายของนะคะอ๋อสวัสดีคุณขันติเขาก็จะเป็น เอฟ ซี น้องหลินนะคะ คุณขันติอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลินนะคะ หรือว่าคุณขันตินะคะ จะให้น้องหลินนะคะ ไล่มนให้หุ้นออกเพิ่มก็ได้นะคะสักนิดนึงไหมคะ น้องหลินนะคะ ไล่ช่วยไล่หมด
นู่น
ได้ทุกสินค้าใหม่หรือมือสามคะ
มือ
มือสองก็พอไหมคะลูกค้า
มีตัวใหม่
ใช่ มีตัวใหม่สี่สี่ตัวนะ
ตัว
ที่จะเป็นตัวใหม่ก็จะมีพัดลมมีสเตอริโอ มีหม้ออบนะ ก็จะเป็นตัวใหม่
ทีวี
จะเป็นตัวโชว์ใช่ไหม
ผ้าแล้วก็จะเป็นมือสอง
ใช่ จะเป็นมือสองค่ะ คุณลูกค้านะ แหมคุณลูกค้าพูดไปถึงมือสามเลยเหรอ พูดแล้วสะดุ้งเลยอ่ะ มีประมูลรถถังเรือดำน้ำไหมครับ <laughs> อุ้ย เราจะไม่พูดในจุดจุดนี้นะคะ <laughs> ไม่มีค่ะ คุณลูกค้า <laughs> ไปไม่ถูกเลย โอเค น้องหลินฝากงานประมูลพรุ่งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะเราจะมีประมูลรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็รถอีโคคาร์นะคะ สามารถสมัครประมูลได้สองวิธีนะคะหน้าร้านใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินมัดจำนะคะรถจักรยานยนต์ ห้าพัน บาทรถยนต์ สองหมื่น บาทเครื่องใช้ไฟฟ้า สองพัน บาทค่ะแล้วก็ถ้าไม่สะดวกสมัครประมูลหน้าร้านนะคะสมัครประมูลออนไลน์ได้ที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะเข้าไปในระบบนะคะกรอกข้อมูลหลังจากที่ลูกค้ากรอกข้อมูลเสร็จจะได้ username กับ password ค่ะหลังจากนั้นทำการโอนเงินมัดจำเข้ามาค่ะลูกค้า
ค่ะ
พูดถึงฟินแลนด์
อ่า
แล้วก็บัญชีของเรานะคะจะมีแค่บมจ.สหการประมูลหรือว่า Union Auction เท่านั้นค่ะลูกค้า
ค่ะอ่าน้องหลินที่ขาดไม่ได้เลย รถสีเขียวๆคันข้างหน้าน้องหลิน present เลยค่ะว่ามันยังไงคะ
ใช่ เราก็จะมีกิจกรรมฟินแหลกแจกจริงรถมิโซกะมูลค่าหนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทค่ะพี่เดียค่ะ
หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะน้องหลินนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ กติกายังไงเอ่ย
แค่ลูกค้าสมัครประมูลออนไลน์นะคะก็จะได้หนึ่งคะแนนค่ะ
อ่า
วางเงินมัดจำจะได้สองคะแนนสำหรับลูกค้าใหม่นะคะแล้วก็ถ้าประมูลจักรยานยนต์ได้สามคะแนนรถยนต์สิบคะแนนเครื่องจักรกลการเกษตรสิบคะแนนค่ะลูกค้า
ค่ะ
สมัครง่ายๆได้เลยค่ะก็
ใช่ แค่สมัครก็มีสิทธิ์แล้วยิ่งประมูลมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งมีสิทธิ์มาก หมดเขตร่วมสนุกในวันที่
สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะเราจะจับประมูลรถคันนี้ค่ะ
จับรางวัล
จับอ่ะจับรางวัล
ในวันที่
สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราจะย้อนเวลา
ใช่
time machine ไม่ได้นะน้องหลินนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคุณลูกค้ายังมีเวลาอีกเกือบเกือบสามเดือนนะคะ คุณลูกค้านะยิ่งประมูลมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะยังในวันนี้นะคะ คอมเมนต์ไหนหรือว่า อ่ากิริยาท่าทางใดนะคะ ที่ทำให้ถูกใจไปนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ก็ต้องฝากน้องหลินนะคะ
ค่ะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ต้องให้น้องหลินนะคะ ออกไลฟ์บ่อยๆนะคะคุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด็ดขาดนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวส่ง ของตัวคุณลูกค้าส่งกลับบ้านกันนะคะเพราะว่าฝนตกหนักมากนะคะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้หลินและพี่เดียก็สวัสดีค่ะ